เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า เข้ามาเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ยออกไป เฮ้ย แกไม่ลาลัก เฮ้ยโอ้ โอ้ เอาปืนมาจัดให้เอาไปเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ร่างนี้มัน เฮ้ยสุดยอด เข้ามาเลย แกอีกตัวหนึ่ง โอ้ เสียงนี่มัน ไม่ได้ผลหรอก เฮ้ย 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 โอ้ หมดเวลาแล้วเหรอโอ้ย โอ้ยปืนนี่มันดีจริงๆต้องเก็บไว้ละ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่แกยังไม่ตายเหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฉันจัดการเอง อ๋อนี่เลยแก นี่นายเออเออเยี่ยมเลย โอ้ ไหนดูสิ เดี๋ยวเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย